ฮัลโหลสบายดีทุกคนเมื่อนี้แม่บ้านจะมาบอกสูตรวีทีเห็ดอมหนังงวัวใส่ผักอีนังเลิศสูตรง่ายๆกินเองก่อนอื่นแม่บ้านจะต้มหนังงวัวในประมาณครึ่งสโมงแล้วหลังจากนั้นก็จะเอาไปล่างแล้วก็ไปซอยเห็ด mm. เป็นตน้นฮนะเด็เครึ่งสโมงผ่านไปก็จะประมาณนี้อันนี้แม่บ้านล่างเรียบร้อยแล้วก็ซอยเป็นต้นน้อยเรียบร้อยก็จะประมาณนี้พี่น้องหลายเติบ หนังหัวถุงใหญ่หนึ่แล้วเครื่องประกอบก็จะมีหัวคาซอยหัวสิงไครหอมแดงหมักเพชรใบกีฮูดแล้วก็กระเทียมเครื่องใส่เครื่องหอมหลายๆมันถึงแซ่บม่บ้านจะเอาจำนวนมีไปปัน่นไปตำแล้วก็อันนี้ก็จะมีพักซีพักนางเลิศแล้วก็จะมีหอมบัวไม่ีหมักเพชรเท่านั้นแหละเครื่องประกอบบบได้มีอย่างหลายพี่น้อง เขาไปปรุงกันเลยแม่บ้านจะตำหมักเพชดตำกระเทียมหัวสิงไคหัวคาจะตำพอประมาณหยาบๆพ่ะนะเขาจะบวต่ำมุนปันใดใส่เครื่องหอมหลายมากระเสบใส่เกลือหนึ่งบวงอันนี้ขาดโบได้ก็คือหมักแคนพี่น้องเอ๋ยแม่บ้านใส่ประมาณสองบวงหมักแคนมันจะมันจะสวยให้เพิ่มความหอมแล้วก็เป็น รสชาติเผ็ดเฮนคือเันกับมาล่าฮะนะพี่น้องเอ่ยอาหารไทยเหนือส่วนใหญ่ก็จะใส่หมักแคนหรือพี่น้องไทยเขาจะเอินมะแขวนมะแขวนฮะนะหลังจากนั้นเอาหอมแดงใส่แล้วก็ตำตำเพราะหยาบยาติก็จะได้ประมาณนี้ขั้นตอนต่อมาเขาจะมาตั้งหม้อข่างหม้อแล้วก็เอาน้ำมันอันนี้แม่บ้านใส่น้ำมันอโอลิฟออยหรือว่าน้ำมันมะกอกฮะนะใส่ประมาณสองบวงหลังจากนั้นก็นเอาเครื่องหอมที่เขาตำนั้นมาขวา เขาจะมาคัวให้หอมค่ะนะเขาให้หอมแหมๆค่ะนะอกอายทวนๆพี่น้องเอ่ยหอมเท่หอมมาหอมไปท่วที่พเพรแดนหลังจากนั้นเขาก็เอาอันเขาคั่วแหมแล้วเขาก็เอาอันหนังลงพี่น้องแล้วก็คนเข้ากันให้ละเอียดดีต่อมาก็จะใส่น้ำใส่น้ำกับน้ำล่างล่างคกคะเลย เขาจะเห็ดออมแบบว่าแม่บ้านจะเห็ดออมแบบว่าเอาะเจาะฮะนะจะบดใส่น้ำลายได้พี่น้องก็จะต้มไปประมาณสา้นาทีพี่น้องให้อันหนังมันเปื่อยอีกอีกน้อยหนึ่งที่จริงแม่บ้านต้มเปื่อยมาเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าก็ต้มไปอีกน้อยหนึ่งเนาะแล้วก็มาเบิ่งกันหลังจากสา้นาทีผ่านไปพี่น้องเอยมนนี่เขาก็มาปรุงรดด้วยน้ำปลาแม่บ้านใส่ผงถน่วหนึ่งบวง หอมค่หอมแน่พี่น้องหอมคาหอมสิงคขหลังจากนั้นก็เอาใบพนางเลิศใส่หอมบัวใส่หมักเพชรใส่หมักเพชรแบบว่าลูกโดดนะส่วนพักซีแม่บ้านจะไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องเอ่ยหลังจากนั้นถ้ากับคนเข้ากันให้ละเอียดดีคือแม่บ้านเว่ามาเบื้องต้นแล้วเขาจะใส่น้ำแบบอ,อ่อเจาะนะเขาจะบเวดน้ำลาย้อมันจึงเป็นออมขั้นถ้าใส่น้ำลายมันก็จะเป็นแกงแกงแค่ไปซะนะ <laughs> หลังจากนั้นแม่บ้านจะพักไว้ประมาณ2องนาทีพี่น้องเพื่อให้พักไอน้นางเลิศเพิ่นซุกนิอหนึงจะเอาฝาปกไว้แล้วมาเบิ่งกันอีกนะสองนาทีผ่านไปก็ถือว่าแซบเรียบร้อยพี่นอ้องอ่าค้นไปค้นมาขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่พักซีแล้วก็จะมาซีมเพิ่น ถ้าว่ามีอันใบคี้เล็กเขากระส่เป็นอมคี้เล็กเลยเนาะแต่ว่าแม่บ้านบบมีพี่น้องเออยากินยากยู่ไม่กล้หลังจากนั้นเขาก็มาซีมเบิงแมนเพ็ดเมนเกลือจางเพ็ดจางเ,ลาเกลกือกระตื่มใส่ตามความ,มากักเนาะผู้ใดมากปลาแดกกระใส่ปลาแดกได้เด้อพี่น้องใส่ปลาแดกได้แต่ว่าแม่บ้านบานบใส่ใส่แต่น้ำป่าแล้วก็ะพงคนอหมาักแคนเท่านั้นแหละมาซีมกันบัดนี้ คิดว่าพอดีแล้วพี่น้องเอ๋ยหลังจากนั้นเขาก็ปิดไฟตักพร้อมเสิร์ฟโบดิยากไดซาได้เห็ดออมมันออมหนังงัวงก็ได้เ <c oughs> นี่ยหน้าตาคนออกมาก็จะประมาณนี้กินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับขา้วบขาวเจ้าก็ดีพี่น้องเอ๋ยขั้นอป,ปะ้บดนก็นจะเป็นตุงมันจะเป็นแค่นได้เพราะว่าหนังงัวนเนี่ยมันเก็บมีคอลลาเจนหลายนะ <c oughs> สั้นออกมาพี่น้องเอ๋ยเบื้องลูกดด หน้าแซบคักแล้วแลๆออมหนังงัวสูตรแม่บ้านง่ายๆหนังงัวใส่ผักอินังเลิศใส่ผักซีพี่น้องลองเอาสูตรแม่บ้านนี้ไปเห็ดกินเึิ่งเดอครับพ้องว่าแซบไปก่อนเดอ